คั่วปลาใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่มื้อคืนพู้นเด้ บัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ายายก็เลยสิเอาปลาที่เจ้าของนี่คั่วไว้นี่ออกมาหมัก บัดนี้ปลานี่ก็เป็นปลาที่พ่อบ้านข้อยลาวไปตึกแหมาได้ตั้งแต่มื้อคืนพู้นล่ะ ยายก็เลยคั่วเลย เพราะว่าถ้าเอาใส่ตู้เย็นแล้วมันคั่วยากนะ ยายก็เลยคั่วแต่มื้อคืนเลย หมักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิเอาปลาขาวสอยที่คั่วไว้ตั้งแต่มื้อคืนคือกันนี่ล่ะว่ามาฟัก เพราะว่าสิพากันเฮ็ดหม่ำปลากินนะ บัดนี้ก่อนที่สิเอาปลามาฟักนี่ก็สิทุบเอาก้างออกก่อนเด้ เพราะว่าถ้าบ่เอาก้างออกสิยายว่ามันแหยนะ ก็เลยสิเอาออก ไปหาตึกแหกลับมายามใดก็จ่มว่าเจ้าของนี่คิดอยากกินหม่ำปลาเด้พ่อบ้านข้อย แต่ยายนี่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ลาวกินจักเทื่อ ก็บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเด้ ก็อยากเฮ็ดให้ลาวกินอยู่ แต่ลาวก็ไปหาตึกแหตอนกลางคืนกลับมามันก็เดิกแล้วนะ ยายก็เลยบ่ได้คั่วไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาคั่วจั่งซี้มันก็บ่สดปานใดนะ ยายก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ด มื้อคืนนี่เห็นลาวไปตึกแหกลับมาเร็วซื่อๆเด้ ยายค่อยคั่วไว้ให้ลาว ถ้ากลับมาเดิกๆ สิยายก็บ่คั่วดอกหว่า ฟักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดยายก็สิเอาปลาที่เจ้าของนี่หมักไว้มาหมก หมกนี่ก็สิบ่หมกหลายโตดอกหว่า ก็สิหมกจักสามโต เพราะว่าหมกหลายกว่านี้มันก็กินบ่เบิดนะ บัดนี้ก็ไปเบิ่งวิธีการหมกปลาใส่หม้อสูตรยายเปาะ สูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆของเฮานี่ล่ะ ก็สิเอาบักพริกแกงที่เฮาตำไว้นี่ลงไปใส่ แล้วก็ตามด้วยผงนอกผงนัว น้ำปู น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็สิเอาข้าวเบียร์ลงไปใส่พร้อม ขาดบ่ได้นี่ก็แม่นลูกโดดกับผักอีตู่ แล้วก็ใส่หลายพร้อมเด้ เพราะว่าช่วงนี้บักพริกกับผักอีตู่ของยายนี่ โอ้ย หลายแฮงคัก แล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย แล้วก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็ไปค้างไฟ เป็นกับข้าวที่พ่อบ้านข้อยนี่ลาวมักกินแฮงๆ ปกติแล้วนี่พ่อบ้านข้อยลาวสิบ่มักกินกับข้าวอย่างเก่าเด้ มีหมกปลาอย่างเดียวนี่ล่ะว่าที่เห็นลาวกิน ซ้ำถ้าได้เฮ็ดมื้อใดจั่งซี้ลาวสิกินเบิดมื้อเลยเด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าลาวนี่มักแฮงคัก หมกปลาใส่หม้อสุกแล้วๆ หอมๆ แล้วก็เป็นตากินแซ่บๆ แต่ก็สิบ่ทันพากันกินดอกว่า เพราะว่าสิพากันไปเฮ็ดหม่ำปลาก่อน ให้พ่อบ้านนี่ลาวเป็นคนปรุง แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดหม่ำปลาสูตรพ่อใหญ่วี สูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆของลาวนี่ล่ะ ก็สิเอาใส่เกลือกับผงนัวกับกระเทียม แล้วก็หยอดน้ำข้าวม่านี่ลงไปใส่พร้อม ขาดบ่ได้นี่ก็แม่นข้าวคั่ว แล้วก็ต้องคั่วใหม่ๆหอมๆ เอาลงไปใส่มันค่อยแซ่บ พ่อบ้านข้อยลาวว่า เอาเครื่องใส่ครบเบิดทุกอย่างแล้ว บัดยายก็สิมาคั้น แล้วพ่อบ้านข้อยลาวก็บอกให้คั้นโดนๆเด้ ลาวว่าถ้าคั้นบ่โดนบ่แซ่บเด้ ว่าซั่น ลาวบอกยาย ก็สิคั้นให้มันพอดีนี่ล่ะว่า พอให้มันเหนียวติดมือนะ ยายก็คิดว่ามันสิพอแล้ว ถืกกลิ่นข้าวคั่วหอมๆ แล้วก็เป็นตากินแซ่บๆ แล้วก็คาดว่าอีกประมาณ 2-3 มื้อก็สิได้กินแล้วเด้ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนอยู่นะ คั้นส้มปลาได้ที่แล้ว บัดยายก็สิเอาใส่กระปุกไว้ ส่วนพ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็มาดมกลิ่นเบิ่งแล้วเด้ ลาวว่าผ่านแล้ว เอาใส่กระปุกโลดขาเหียน ว่าซั่น ลาวบอกยาย ได้เต็มกระปุกหนึ่งพอดีพอดี แล้วก็ถืกใจพ่อบ้านข้อยลาวแฮงคัก เพราะว่าลาวจ่มหลายมื้อแล้วนะว่าลาวอยาก